สวัสดีครับผม
กันเองค่ะทุกคน
พี่เมย์ครับ
ในวันนี้นะคะเราก็มาอาชีพเสริมกันอีกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับผมแล้วก็อยู่กันในเกมเดิมนะในวันนี้
ใช่ค่ะเป็นเกม Avatar World นั่นเองนะคะทุกคน
อ่ะโอเค
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำอาชีพขาย
ขายอะไร ขายอะไรครับตอนนี้ทุกคนที่ดูอยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่า
ไอติมนั่นเองค่ะ
ขายอะไร
ใช่ค่ะวันนี้ก็จะมา
น่ารักมากทุกคน
หารายได้นั่นเองค่ะทุกคน
โอเคได้เลยโฟกัส
ก็นี่นะคะร้านเราก็คือแบบตะมูตะมีมากแล้วก็มีผู้ช่วยอยู่2คนนะคะมีเลยค่ะคนนี้จะเป็น
ชื่อ
คนต้อนรับลูกค้าเอาไว้ตรงนี้เราต้อนรับลูกค้าไว้ตรงนี้
ครับผม ได้เลย
คนนี้จะเป็นคนคิดเงินส่วนพวกเรานะคะเป็นแผนกตักไอติมแล้วก็ผลิตไอติมนั่นเองค่ะ
อ่าโอเค ครับผม
โอเคมาค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะพี่ มากินไอติมเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ งั้นเชิญเข้าไปข้างในเลยนะอยากกินรสอะไรก็บอกพี่เขาเลย ค่ะ
เอาสวัสดีครับหนูน้อย
สวัสดีค่ะพี่
โอ้กินกินโชว์ไปหนึ่งคำซะนะไอติมตกพื้น
อันนี้ร้านไอติมใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แล้วครับอยากกินร้านไหนครับผม
โอ้ยมีร้านแล้วมั้งเนี่ย
นี่เลยครับตามที่น้องเห็นเลยนะ
มีวานิลา ช็อกโกแลต
ใช่ใช่
งั้นหนูขอรสช็อกมิ้นท์ละกันค่ะ
ได้เลยช็อกมิ้นท์ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะอ่ะโฟกัส
ได้ค่ะ น้องจะใส่โคนหรือใส่ถ้วยดีคะ เอาโคนละกันค่ะ ได
โคน้
โคนนะคะ
โอเค
เดี๋ยวกระทำ
ได้เลยโฟกัส อันนี้ก็
น้องอยากโรยท็อปปิ้งอะไรหรือเปล่าคะ
อ่ะ
หนูเอาเป็นช็อกโกแลตอันนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคอันนี้ใช่ไหม
นี่นะคะเดี๋ยวฉันนั่งกิ
อุ้ย
นกินเลย
อืม
แต่ไม่เป็นไรค่ะอร่อยไหมคะ อร่อยมากจริงค่ะพี่หนูขออีกสักท่านหนึ่งได้ไหมคะ ได้จิจ้าได้จิจ้าอยากได้อะไร
อืม รถไหนรถเดิมหรือเปล่าหรือว่า
พี่ผู้ชายคะ
ครับผม
หนูอยากกินไอติมแบบใส่โฟข้างหลังอะค่ะ
โอ้ยน้องนี่ตาดีมากเลยนะครับเนี่ยเอาว่ามา อยากกินอันไหนสี่เหลี่ยมวงกลมหรือว่าสามเหลี่ยมยังไงอยากกินอันไหนครับ
โอ้ย หนูอยากกินช็อกมิ้นท์ใส่สี่เหลี่ยมค่ะ
โอ้โหเราดูชอบช็อกมิ้นท์นะเนี่ย
นี
โอ่เค
ท็อปปิ้งท็อปปิ้งท็อปปิ้งด้วยช็อกโกแลตเหมือนเดิมงอมงอมงอม
อื มอร่อยไหม
เฮ้ยอร่อยมากเลยค่ะพี่
เย็นเจี๊ยบเหมาะกับหน้าร้อนช่วงนี้
งั้นหนูขอตัว
<laughs> มันร้อนทุกวันเลยไทย
กลับก่อนนะคะ
จ่ายตังค์ก่อนน้อง
อ๋อนี่ค่ะ
จ่ายตังค์เอ้าเราจะมีแผนกเก็บตังค์ทำไมครับเนี่ย
อ๋อลืมค่ะลืม
เนาะ ทั้งหมด20 บาทครับน้อง
นี่ค่ะพี่
โอเคครับขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับเบ
เบอร์ อ้าวมาอีกแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะคุณลูกค้า สวัสดีค่ะเชิญข้างในเลยนะคะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อยากกินไอติมรสชาติใดครับผม
คือฉันอยากกินไอติมรสกล้วยค่ะแต่
รสกล้วย
มันเหมือนจะไม่มีใช่ไหมคะเนี่ยอ๋อใช่ค่ะตอนนี้นะคะทางร้านเราไม่มีไอติมรสกล้วยค่ะแต่เราสามารถผลิตให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ
อืม
โอ้จริงเหรอคะงั้นขอเป็นไอติมรสกล้วยท็อปปิ้งด้วยคุกกี้แล้วกันค่ะ
อืมได้เคจัดไปครับผมใส่ถ้วยหรือใส่โคนนะครับ
ได้ค่ะ ใส่เป็นใส่ในโฟแล้วกันค่ะ
ครับ
เอาเป็น สามเหลี่ยมแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวผมกดให้นะครับสักครู่หนึ่งนะครับ
ได้พี่พิมพ์อะไรเดี๋ยวโอเคงั้นโฟกัสทำไอติมรอนะ
ได้เลย
นี่เอา
อันนี้นะครับลืมบอกทุกคนไปนะครับว่าร้านเราเนี่ยสามารถทำไอติมขึ้นมาเองได้นะครับเลยอันนี้ลูกค้าเขาสั่งกล้วยกับอะไรกันอัลมอนด์เหรอ
คุกกี้
คุกกี้อ๋อกล้วยกับคุกกี้นี
โอ้ย
่ เปิดมารสหน้าตามันก็จะเหมือนกับ
ไม่เหมือน
โอเค อุ้ย
แหมคิดอะไร
นี่อุ้ยเอาจริงนะเป็นคนที่ชอบรสกล้วยมากเลย
นี่นะคะคุณลูกค้าหูน่ากินมากเลยค่ะ
ครับผม อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่าร้านไอติมเราอยากกินอะไรเนี่ยสามารถบอกได้เลยนะครับทุกคน
อุ้ย
โอเคเฮ้ย
ว้าว
ไอติมอันนี้เลยเหรอ
ไอติมหมี่เอ้ยนี่ไงเราสามารถไอติมแท่งได้ด้วยนี่นะ
โอ้ยลืมไปเลย
เฮ้ยงั้นขอหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ย
งั้นขอเอาเป็นรสแอปเปิลแล้วกันค่ะ
โอ้ย
อันนี้นะคะใช่ค่ะเอาเป็นรูปอะไรดีคะเอาเป็นรูปยูนิคอร์นแล้วกันค่ะ
นี่แล้วก็อันนี้คืออะไรกัน
คุณเอาแบบนี้แล้วกันนะคะ
โอ้ย นี่มันไอติมแอปเปิลรูปยูนิคอร์น
โอ้ยน่ากินมากอร่อยมากเลยค่ะโอเคเช็คบิลเลยนะคะ
น่ารักมาก ทั้งหมด20 บาทครับ โอเคจ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับขอโอกาสคุณมากครับโอกาสหน้าเจอใหม่นะครับผม
ขอบคุณคะ
เล่ โอเค โอ้ยวันนี้นะแล้วก็ได้รับลูกค้ามาทั้งหมด2คนแล้วนะครับทุกคนมีทั้งหนูน้อยแล้วก็มีผู้ใหญ่มากินด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงอันนี้มากินไอติมใช่ไหมคะเนี่ย โอเคค่ะงั้นก็เชิญเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ
ใช่ครับ โอ้ยปวดหลังมากเลยนะช่วงนี้นี่ให้ตายเถอะ อู้ไอติมน่ากินมีตั้งหลากหลายรสเลยนะเนี่ยฉันจะกินอะไรของฉันดีนี่
สวัสดีค่ะคุณลุง
โอ้สวัสดีอ๋อสวัสดีครับคุณลุง โอ้
อันนี้คุณลุงอยากกินไอติมใช่ไหมคะเนี่ย
ย อยากกินไอติมครับ
อยากกินอะไรดีคะ
ไม่ทราบว่าคุณลุงอยากได้รสไหนล่ะครับคุณลุงอยากกินอะไรที่มันกินแล้วชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจพี่ฟิล์ม
คุณลุงอยาก
กินอะไรชื่นใจชื่นใจ
กิน นั่นสิอ๋องั้นลุงเอารสมะนาวตรงนั้นละกันนะ
มะนาวเหรอคะอ๋อ
ใช่ไหมใช่มะนาวไหมหรือลุงมองผิดโอเคตาลุงก็ไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะ เป็นรสเลมอนมะนาวอะไรเนี่ยค่ะว่าแต่คุณลุงอยากใส่โคนหรือว่าอยากใส่ถ้วยหรือว่าอยากใส่ถ้วยดีคะ
โอ้มันไม่มี ลุงอยากใส่อะแทฟเฟย
ถ้วย
ลุงอยากใส่ถ้วยอะใส่ถ้วยอะ
ถ้วยค่ะได้ค่ะแล้วคุณลุงอยากท็อปปิ้งเป็นอะไรไหมคะ
ใช่ ท็อปปิ้งเหรอไหนอะท็อปปิ้งมีอะไรมั่งอะ
นี่ค่ะ
ลุงขอกิน เยลลี่แล้วกันเยลลี่
หมีเหรอคะ
เยลลี่หมีอะเยลลี่หมีโอ้ยน่ากินน่ากินอันนี้ลุงต้องจ่ายตังก่อนหรือว่าลุง
อ๋อ
ต้อง
จ่ายตังค์ก่อนเลยก็ได้ค่ะลุงกินก่อนหรือจ่ายตังค์ก่อนก็ได้แล้วแต่ลุงค่ะ
โอเคโอเค งั้นลุงขอโอ้มีวิปครีมด้วยเหรอเนี่ยเอากดไปให้ลุงน้อยโอ้ยน่ากินน่ากิ นโอ้กินแถมกีวีด้วยเหรอ เอาดิแถมเอาลุงกินก่อนแล้ว
เออ
อ๋องั้นลุง คิดตังค์ก่อนแล้วกัน คิดตังค์ก่อนแล้วกัน โอ้ยกี่บาทแล้วหนุ่มน้อย ลืมเสียงคนนี้ทั้งหมด20 บาทครับ20 บาทครับ โอ้ย20 บาทลุงไปนั่งกินนั่งยืนกินเลยละกัน สดชื่นเฮ้ยมันเปรี้ยวจี๊ดถึงใจจริงๆเฮ้ยไม่ไหวเปรี้ยวไม่ไหวนี่ตาตื่นทั้งวันนะก็ดีก็ได้ อิ่มจังเลยเนี่ยลุงว่านะลุงน่าจะต้องกลับบ้านแล้วเพราะว่าลุงง่วงนอนแล้วตอนเนี้ยโอ้ยบ๊ายบายนะทุกคนเดี๋ยวลุงใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe แต่คลิปนี้ยังไม่จบนะทุกคน เฮ้ยลุงเหนื่อยแล้วนะกดไม่หยุดเลยโฟกัสกดไม่หยุดเลยตอนนี้
ไปกลับเลยกลับเล
โอเคโอเค
ย
อ่ะ
โอเคก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนกับการเปิดร้านไอศครีมของเราในวันนี้นะคะก็
โอ้ย โอ้ย ครับผม
สนุกดีใช่ไหมคะทุกคนโอเค
วันนี้บอกเลยนะครับว่าผมก็ยังชอบความตะการตาของเกมนี้นะครับไม่ว่าจะสามารถทำวอฟเฟิลไอติมทำไอติมขึ้นมาเองได้หรือว่าทำไอติมอัดแท่งขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆเลยครับทุกคน ก็เป็นไรนะ
อะไรค่ะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะถ้าเกิดพวกเราเนี่ยมาทำอะไรก็อย่าลืมบอกพวกเรามาด้วยนะคะ
โอเค ครับผม
วันนี้ก็ต้องไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ถ้าเธอไม่กล้ารักฉันจะรักเธอเองอยากทำให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไรส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอกเสียงใครไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นเจ้าของทั้งหัวใจ